เอืมพอดีมีคนทำเงินตกไว้ตรงนี้นะครับ
ว่าร้านอาหารหรูๆแบบนี้ จะรับสมัครพวกคนโกโลโกโสแบบนี้ด้วยอะ
แบบเนี้ยเขาเรียกพวกคนชั้นต่ำต่างหาก
เอ๊ะ นั่นมันคนตาบอดนี่ มาทำอะไรอยู่หน้าร้านเนี่ย โชคดีจัง อยู่ๆก็มีลาภลอย
คนแบบนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆ เฮ้ยเฮ้ย มาอีกคนแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ ตาบอดอีกมาเพ่นพ่านอะไรแถวนี้ ฝากไว้ก่อนนะเห็นตาบอดเฉยๆหรอก นี่ป้าตาบอดจริงๆเหรอ ผมโชว์กี่นิ้ว
อะไรเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มป้ามองไม่เห็นหรอก
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร นี่คุณ คุณก็มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการร้านเหมือนกันเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ อย่าบอกนะ ว่าแกก็มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการร้านน่ะ
ดูไม่ออกเหรอ ราศีฉันเปล่งประกายขนาดนี้
เอาเหรอ เอาอย่างนี้นะ วันนี้อ่ะฉันว่าแกกลับไปเถอะ พอยังไงตำแหน่งผู้จัดการก็ต้องตกเป็นของฉัน
ดูมั่นใจจังเลยนะ จากสภาพเธอแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟมากกว่า
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ คอยดูนะ ถ้าฉันได้ตำแหน่งผู้จัดการร้าน ฉันจะไม่ให้แกมาเหยียบที่นี่เลย
อุ้ยมาแล้วมาอีกแล้ว วันเนี้ยจะมีคนดีๆบ้างไหมเนี่ย
เออคุณพี่ครับจะข้ามถนนเหรอครับ
อ๋อเปล่าจ้าพอดีฉันมายืนรอคนมารับน่ะ
อ้าวเหรอครับผมคิดว่าคุณพี่จะข้ามถนนซะอีกผมจะได้พาข้าม
อ๋อเปล่าจ้าเดี๋ยวฉันรออยู่แถวนี้แหละ
อืม เดี๋ยวสักพักแดดจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ งั้นไปนั่งเก้าอี้รอก่อนไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรจ้าฉันชินแล้ว
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปในร้านก่อนนะครับ คุณพี่ตาบอดเหรอครับ
อ๋อจ้าใช่จ้ะ
เออพอดีมีคนทำเงินตกไว้ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าสักพักเขาคงกลับมาเอา เพราะเงินมันหลายบาทเลยครับ แต่ตอนนี้ผมต้องรีบไปสัมภาษณ์งานแล้วงั้นเอางี้นะครับ คุณพี่อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนเผื่อเจ้าของเขากลับมา ไปนะครับ
โอเคจ้ะจ้ะได้จ้ะ คนดีก็ยังมีอยู่นะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอโทษนะครับเขาเริ่มสัมภาษณ์งานกันหรือยังครับ
ฮะ นี่แกก็มาสัมภาษณ์งานด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ฉันไม่อยากรู้จริงๆนะเนี่ย ว่าร้านอาหารหรูๆแบบนี้ จะรับสมัครพวกคนโกโลโกโสแบบนี้ด้วยอะ
โกโลโกโสอะไรกันล่ะครับ แบบเนี้ยเขาเรียกพวกคนชั้นต่ำต่างหาก
อุ๊ย ขอโทษนะ ที่พวกฉันพูดตรงไปหน่อยน่ะ
ว่าแต่ มาสมัครงานผู้จัดการร้านเนี่ย เรียนระดับไหนมาเหรอ
ม หกครับ
ฉันแนะนำนะ รีบวิ่งออกไปซะ ก่อนที่เจ้าของร้านเขาจะมาเห็น
เห็นแล้วทำไมเหรอเธอ
มันก็จะดู น่าสมเพชยังไงล่ะ
ฮ่า แต่งตัวก็บ้านนอก การศึกษาก็ต่ำ ใครเขาจะโง่ หลับแกเป็นผู้จัดการฮะ
มันจะมากเกินไปนะครับผมทำร้ายพวกคุณพวกคุณถึงมาว่าผมแบบนี้
สวัสดีค่ะทุกคนเอ่อพร้อมกันหรือยังคะ คุณปางรออยู่ค่ะ
พร้อมค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับ
เอ่องั้นเดี๋ยวขอเชิญคนที่มาคนแรกนะคะ เข้าไปสัมภาษณ์งานด้านในได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ้าวคุณปรางเอ่อกำลังจะให้คนเข้าไปสัมภาษณ์งานพอดีเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะฉันเลือกได้แล้ว
เลือกได้แล้ว หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็ฉันเลือกได้แล้วว่าจะเอาใครมาเป็นผู้จัดการร้านฉันไง
แต่คุณยังไม่ได้ให้พวกเราสัมภาษณ์เลยนะครับ
ฮึก็ฉันทดสอบพวกเธอทุกคนแล้วไงล่ะ
พวกแกทดสอบกันแล้วเหรอ
คนที่ได้รับตำแหน่งผู้จัดการของร้านเรา คือ คุณเอกค่ะ
ฮะ อะไรกันคะ ทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะ สัมภาษณ์ก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์ เอกสารก็ยังไม่ได้อ่านสักประโยค ทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ผมยังไม่ได้แนะนำตัวอะไรสักอย่าง ทำไมมาตัดสินกันแบบนี้
ทีนี้ทุกคนจำฉันได้หรือยังคะ
นี่มันคนตาบอดหน้าร้านนี่
เฮ้ย จริงด้วย
แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าสิ่งที่ฉันทำมันทำให้ฉันรู้ธาตุแท้ของพวกคุณ
เรื่องอะไรเหรอคะ มีงงไปหมดแล้ว
นั่นสิครับ ผมไม่รู้เรื่อง
แล้วเงินฉันอยู่ไหน พวกแกเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
เงิน เงินอะไรเหรอคะ
ยังจะกล้าปากแข็งอีก ก็เงินที่ฉันแกล้งทำตก แล้วพวกแกเอาไปไงล่ะ
เออ
ฉันจะนับหนึ่งถึงสาม ถ้าพวกแกสองคนยังไม่หยิบเงินมาคืนฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ คุณคะ คุณคะ ความจริงมีไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเงินไว้เลยนะคะ พอดีมีกลัวว่าเผื่อมีใครเขาจะมาถามหานะคะ
นี่แกยังจะกล้าโกหกฉันอีกเหรอ ออกไป ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
เออ
ออกไป
โอ๊ย
นี่ครับนี่ครับ คุณครับ ผมขอโทษครับ ผมสำนึกผิดแล้ว ให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ
กล้าขโมยเงินที่ไม่ใช่ของตัวเอง แล้วยังหน้าด้านมาขอโอกาสอีกเหรอ ออกไปเลยนะ ตำรวจกำลังจะมา
ตำรวจ ฮะ ตำรวจ ไม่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 
แต่ว่าขอยินดีกับผู้จัดการร้านคนใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ